ช่วง Yamaha Road to the World Class สนับสนุนโดยรถจักรยานยนต์ ยามาฮ่า ศึก Yamaha R3 bLU cRU Thailand Cup โครงการปั้นนักบิดดาวรุ่งไทย ปูทางจากบันไดขั้นแรกสู่เส้นทางบิดระดับ World Class ผ่านครึ่งทางของการแข่งขันปี สองพันยี่สิบสาม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งหนึ่งในนักบิดฟอร์มแรงที่ต้องจับตามองหนีไม่พ้น F พงศ์สถิต แสนหลวง นักบิดดาวรุ่งในรถ R3 หมายเลข เก้าสิบห้า ที่เก็บคะแนนสะสมขึ้นนำใน สอง สนามแรก โดยก่อนการแข่งขันที่บุรีรัมย์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา F บิดคว้าชัยได้ทั้ง สอง race ในการแข่งขันที่สนาม Thailand Circuit ซึ่งในช่วง Yamaha Road to the World Class สัปดาห์นี้ ทีมงานมีโอกาสได้พูดคุยกับ F กับเป้าหมายในการเข้าร่วมโครงการนี้ รวมถึงความฝัน หากมีโอกาสได้สัมผัสนักบิดระดับแชมป์โลก อย่างวาเลนติโน รอสซี่ หรือฟาบิโอ กวาตาราโรในอนาคต
สวัสดีครับ ผมชื่อเอฟพงศ์สถิต แสนหลวง เป็นนักแข่งยามาฮ่าโครงการ R3 bLUcRU Thailand ครับ เบอร์ เก้าสิบห้า ครับ มันเป็นโครงการที่ได้คัดนักแข่งจากไทยไปแข่งที่ยุโรปครับ ถ้าแบบคนที่ได้แชมป์หรือว่าคนที่ทำคะแนนได้ดีครับ
ถ้าสมมุติได้เจอลอสซี่หรือกวาตาลาโร
ขอถ่ายรูปครับ แล้วก็ขอลายเซ็นครับ บอกว่าเขาก็เป็นไอดอลผมเหมือนกันครับ อยากได้แชมป์ครับ แล้วก็ไปคัดที่ยุโรปครับ
ร่วมติดตามความเคลื่อนไหวของนักแข่งเยาวชนทั้ง สิบสอง คน ในโครงการ Yamaha R3 bLUcRU Thailand Cup ได้ที่ Facebook Yamaha bLUcRU Thailand